มาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะเล่นเกม Stardew Valley กันใน part ที่ 8 นะครับ สำหรับเป้าหมายในวันนี้นะครับผมก็จะทำการเลี้ยงวัวนั่นเอง
เย้
ว้าวแต่ว่าวันนี้นี่บอกเลยว่าบลูเบอร์รี่ผมนี่โตเต็มเลยนะครับทำการเก็บให้หมดก่อน ผมว่าฤดูร้อนนี่มันดีจริงๆนะครับมีแบบผลไม้โตได้ทั้งปีนะครับบลูเบอร์รี่ผมก็จะทำการลงเครื่องนี้แล้วกันนะครับเครื่องอบแห้งผมจะรอให้ตังค์ถึง 25,000 นะเพื่ออัปเกรดคอกวัวนั่นเองเออว่ะลืมไปว่าผม อัปเกรดฟาร์มไก่แล้วนี่หว่าผมว่าผมไปซื้อสัตว์ฟาร์มไก่เพิ่มดีกว่านะครับสวัสดีมานี่นี่นะครับผมจะมาซื้อเป็ดนั่นเองนี่นะครับผมจะซื้อเป็ดโอ้ยเป็ดราคาถูกกว่าแพะอีกนะเนี่ยซื้อเลยนะครับผมจะซื้อเป็ดไว้สัก2ตัวเดียวพอนะครับหลังจากที่เราตัดไม้แข็งเสร็จนะครับผมว่าผมไปปั๊มเหล็กต่อดีกว่านะเผื่อวันนี้แบบจะไปบุกเหมืองทะเลทรายไงเพราะว่าระเบิดผมตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะปั๊มเหล็กก็เหมือนเดิมนะครับชั้นที่ 40 ถึง 45 ไป ตอนนี้ผมก็ขุดเสร็จแล้วนะครับกลับบ้านกันดีกว่าว้าววันนี้เลเวล Combat Up เป็นเลเวล 6 ด้วยนะครับรายได้ในวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 5,300 นะครับซึ่งเยอะเหมือนกันนะวันที่ 15 ฤดูร้อนปีที่ 1 ว้าววันนี้สำเร็จ achievement มีตังครบ 250,000 ด้วยนะครับว้าวสุดยอดเลยวันนี้นะครับมีจดหมายจอร์จนะครับส่งมาบอกว่าจอร์จต้องการพริกเผ็ดนะครับซึ่งผมตอนนี้ผมก็ปลูกอยู่แหละเยอะเลยแต่ผมเอาลงกล่องหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกนะเอารับ quest มาเลยมาผมว่าผมก็ขุดเหล็กได้จำนวนหนึ่งนะครับผมจะทำการ craft สิ่งที่เรียกว่าระเบิดนั่นเอง craft ไม่หมดเลย craft มาได้ทั้งหมด 24 อันนะครับเหล็กผมหมดซะก่อนน่าจะต้องไปหาเหล็กกันยาวๆเลยครับวันนี้ตอนนี้ระเบิดผมมีอยู่ 60 อันแล้วอะถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าผมจะรอวันที่ดวงดีมากๆนะผมค่อยไปลงเหมืองทะเลทรายนะครับวันนี้ผมมาที่ทะเลทรายดีกว่านะหาเพนนี้ไม่เจอมาหาชื่ออะไรก็ไม่รู้นะลืมละนี่ทุกวันพฤหัสเขาจะมีขายนะครับ Deluxe Speed Grow นะครับหรือว่าปุ๋ยขั้นปลูกเร็วนะปลูกเร็วขั้นสูงสุดเลยผมซื้อมาสัก 20 อันแล้วกัน โอ้เย็ดเคตังไหลไปน้ำเลยนะครับขุดเหล็กเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเตรียมตัวสำหรับการไปสิ่งที่เรียกว่าเหมืองทะเลทรายนั่นเองโอเคมาผมว่าผมลงต่อยาวๆเลยดีกว่านะครับ มาผมว่าผมกลับบ้านดีกว่านะครับเอ้ยวันนี้ mining เราอัพเป็นเลเวล 8ครับแล้วก็มันก็ได้ทำการเพิ่มสูตร craft ของ Mega Bomb มาด้วยนะว้าวเป็นระเบิดที่ใหญ่กว่า bomb ปกตินั่นแหละรายได้ในวันนี้นะครับก็คือ 3,000 นะครับก็เยี่ยมเลยนะเพราะว่ามันก็พอดีสำหรับการไปทำคอกวัวขนาดใหญ่นะครับวันที่26 ฤดูร้อนปีที่ 1เฮ้ยแต่วันนี้แพะโตแล้วครับจาก part ที่แล้วนะที่ผมซื้อมานี่โตแล้วว้าวเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดนี่อัปเกรดคอกวัวนะครับทำให้สามารถเลี้ยงหมูได้นั่นเองแพะโตแล้วแต่ลูกเจี๊ยบผมยังไม่โตเลยว่ะดูดิวันนี้ผมก็จะมาให้ทำการอัปเกรดนี่อัปเกรดคอกวัวนะครับเป็นระดับสูงสุดนะครับ Deluxe เรียบร้อยนะครับในอีก 3 วันเดี๋ยวเขาจะทำงานเสร็จนะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไป ทะเลทรายคาริโก้ต่อเลย ถึงแล้วนะครับ คนที่เราจะมาแลกก็คือกับอาบังคนนี้นะ นี่นะครับ นี่เราสามารถแลกโทเทมที่ warp มาทะเลทรายได้ทันทีนะผมแลกมาให้หมดเลยแล้วกัน ประมาณ 5 อันนะครับแลกหมด ถ้าเกิดว่าเรากดนะครับ เราก็สามารถ warp มาที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมไว้ใช้ตอนที่ผมจะมาลงเหมืองทะเลทรายนะครับ อย่างต่อไปผมว่าผมไปขุดไม้แข็งก่อนดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จนะครับ ผมว่าผมมาเคลียร์ฟาร์มผมหน่อยดีกว่านะ เพราะว่าฟาร์มผมรกซะเหลือเกิน อีกอย่างหนึ่งว่างนั่นแหละ อยากได้ไม้เพิ่มนะครับ ว้าว วันนี้ farming เรา up เป็นเลเวล 7 แล้วอ่ะ ว้าวสำหรับรายได้ในวันนี้นะครับ อยู่ที่ 10,000 นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ วันที่ 27 ฤดูร้อนปีที่ 1 ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาเราไปเมืองทะเลทรายแล้ว ไปบุกเลย เมืองทะเลทรายพร้อมแล้ว ไปเลย วันนี้โชคดีที่สุดนะครับ เราต้องรีบไป เราต้องไปให้ถึงประมาณชั้นที่ 25 นะครับ เหมือนที่มิสเตอร์ฉีเขาบอกไว้ มาถึงแล้วเหมืองกะโหลก นี่แหละแต่เวลาของกูแล้วล่ะ วันนี้โชคดีมากนะครับ ชั้นแรกๆผมว่าผมจะขุดก่อนนะ ผมจะไม่รีบเข้าตาจนจริงๆก็ค่อยใช้ระเบิดเอานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะใช้ระเบิดได้นะ ผมจะใช้ระเบิดให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ นี่ใช้ตรงนี้ โอ้โห อะไรวะเจอทางอย่างนี้อีกอะโคตรเกลียดเลยครับ ทางแบบนี้แม่งหาทางลงยากนะ นั่นไงครับผมเจอบันไดแล้วเห็นไหมโอ้โห อยู่เสียตรงนู้นเลยกูต้องเดินวนอีกกี่สิบชาติวะเนี่ย พยายาม speed อยู่นะ มันต้องถึงชั้นที่ 25 นะครับ ถึงเราจะได้ตังค์ประมาณกี่หมื่นไม่รู้ นี่ทางนี้เราไม่ต้องขุดแร่ เราไม่ต้องขุดหินเลยนะครับ เราก็แค่เดินไม่สุดทางเราก็จะเจอทางลงเลยนะ ว้าว ตรงนี้หินเต็มเลยทำการระเบิดเลยดีกว่าครับ โคตรโชคดีเลยวันนี้แม่งจุดปุ๊บเจอทางลง จุดปุ๊บเจอทางลง โชคดีชิบหาย เฮ้ย โอ้โห เจอหลุมเลย ว้าว หลุมเลยครับ โอ้อะไรวะ4ชั้นเอง slime พวกนี้ก็พยายามหลบนะครับ ถ้าเกิดว่าหลบไม่ดีมันอาจจะตีให้คุณติด slow ได้นะ ก็อาจจะถึงคราวตาย โอ้ระเบิดรอบนี้เจอบันไดเลยว่ะ โปรดระวังนิดนึงนะครับ ระเบิดมันสามารถระเบิดโดนตัวเองได้ด้วยนะ ถ้ายิ่งระเบิดใหญ่ยิ่งระเบิดแรงนี่ครับ โอ้เจอระเบิด เอ้ย เจอทางลงเลยว่ะ ช่างแม่ง โอ้โหดีนะหนีทันโถอุ้ยนี่ไงเราเจอสิ่งที่เรียกว่าหีบรางวัลแล้วนะครับ เปิดเลยวุ้ยเราได้ที่ลูบหัวสัตว์อัตโนมัติว่ะ โอ้โห โอกาสประมาณ 3% นะครับ ที่จะได้ไอ้ที่ลูบหัวสัตว์อัตโนมัติเนี่ย ทางลงหายากจังด่านนี้ ไอ้มัมมี่หานี่เฮ้ยหลุม สวยโดด จุ๋ม7ชั้นยังสวย เฮ้ยเฮ้ยงูมึงอีกแล้วไอ้หานี่เราลงมาถึงชั้นที่ 21 แล้วนะครับ เจอทางลงเลยว่ะ เอาชีวิตรอดจัดๆนะครับจังหวะนี้ เฮ้ยเจอหลุมเงย5ชั้นนะครับ นี่ถึงชั้นที่ 29 แล้วโอ้ ฮ่า เฮ้ยมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วกูจะไม่ซ้ำรอยเดิมเว้ย มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเจออิลิเนียมแล้ว ว้าวว้าวอิลิเนียมอิลิเนียมอิลิเนียม มึงอย่าฉกกู ไอฮาไออิลิเนียม โอ้โห เฮ้ยไปดีกว่า เดี๋ยวสลามแม่งตีกูตาย เอาด่านนี้ ผม craft ไอ้นี้ดีกว่านะครับ ด่านนี้ผมไม่สู้นะ ผมสู้ไม่ได้ ผม craft บันไดดีกว่านะด่านนี้ ด่านนี้มันต้องฆ่า monster ให้หมดถึงจะผ่านได้นะ ถึงชั้นที่ 32 แล้วว่ะ ลงเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยบันได โอเคลงทันโถยผมว่าผม craft บันไดเลยดีกว่านะครับด่านนี้ขี้เกียจเดินวนนะโอ้โหอย่างแรงเฮ้ยลุง เย้ลุง แต่กูไม่เจอทางลงเลยนะครับเรามาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่ผมดีใจอยู่มากๆเลยนะเฮ้ยเจอหลุมว้าวหลุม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 ลงเลยว้าว13ชั้นโอ้โห ยังลึกแร่เพียบเลยตรงนี้ยังสวยอ้าวเฮียแล้วกูจะจุดระเบิดทำไมว่ามีทางลงตรงนี้อยู่แล้วโถไม่เป็นไรร่ำรวยเงินทองกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการมาลงครั้งนี้นะสิ่งที่สำคัญคือเราได้ prismatic shard มาด้วยอิริเดียมเต็มเลยครับโอ้ว้าวเอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้ด่านนี้ผมต้อง craft บันไดโอ้ยชิบหายแล้วจะตายเลยโอ้โหแม่งจนตอกแล้วอ่ะไอ้ห่าเอ้ยจนตอก เฮ้ยดีนะมีบันไดโอ้โหรอดตายผมจะวางระเบิดสุรุ่ยสุร่ายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอุ้ยเจอหลุมลงมา5ชั้นว่ะได้แร่มาเยอะมากเลยนะครับเหมือนกะโหลกเฮ้ยได้อิริเดียมแบบเป็นบล็อกเลยว่ะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วว่ะลงมาถึงชั้นที่67นะครับไปดีกว่ากลับบ้านดีกว่าผมก็ถึงประมาณชั้นที่68นะครับไหนๆก็ตีหนึ่งละ ตีหนึ่งแล้วนะครับเราจะทำการเอาดาบตอนเกือบตีสอง โอ้ bling bling เลยนะครับนี่เราได้ดาบ Galaxy Sword เย้ยนี่นะครับคือพลังของ Galaxy Sword แล้วก็ทำการเขี่ยดาบ obsidian ทิ้งลงถังขยะไปเลยเรียบร้อยแต่ mining up เป็นเวล9เลยว่ะระเบิดหินเยอะนะครับวันนี้ไม่มีอะไรนะนี่ครับมิสเตอร์ฉีส่งตังค์ให้เรา10,000โอ้โหสวยดิเมนทรียสส่งมาบอกเรานะครับว่าเวลา4 ทุ่มมาดูแมงกะพรุนนะครับอิริเดียมเราได้มาค่อนข้างเยอะเลยว่ะ ไปอัปเกรด pickaxe เลยดีไหมนะเอ้ยเออว่ะวันนี้พริกโตพอดีเดี๋ยวผมเอาพริกไปให้จอร์จดีกว่านะสวัสดีปู่จอร์จนี่ผมเอาพริกมาให้แล้วภารกิจสำเร็จ ได้ตังมา200ผมว่าช่วงนี้อาจจะว่างไปสักพักเลยแหละเพราะว่าผมจะเอา pickaxe ไปอัปเกรดเป็นอิริเดียมนะครับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับคงจะถางป่าให้ถึงประมาณ4 ทุ่มนะแล้วผมจะไปดูแมงกะพรุนเออใช่ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเทศกาลดูแมงกะพรุนแล้วนะครับถ้าเราจะเริ่มดูแมงกะพรุนแล้วก็ต้องมากดที่ลุงลีวิสนั่นเอง ตอนนี้ก็ได้จบเทศกาลดูแมงกะพรุนแล้วนะครับแม่งนานชิบหายเลยว้าวเรายิ่งรายได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็รายได้ 13,000 ใบ เนาะๆนะครับวันที่1ฤดูใบไม้ร่วง ปีที่1ว้าวขึ้นฤดูใหม่แล้วนะครับเว้ยกูได้ปลูกผักใหม่แล้วเว้ยแต่ว่าเริ่มมาเราจะมาชมความสวยงามไม่ได้นะเราต้องทำการเอาพวกสปริงเกอร์ออกให้หมดนะครับแล้วผมจะทำการลงหน้าดินใหม่นะให้กว้างกว่าเดิมแล้วก็จะย้ายไอ้เล้าไก่โง่ๆนี้ออกไปด้วยนะครับเริ่มลงมือเลย เครื่องอบกับสายล่อฟ้าเนี่ยผมจะย้ายไปไว้ที่อื่นด้วยนะมาย้ายหมดแล้วครับอย่างต่อไปผมจะทำการถากหญ้าออกให้หมดนะ ตอนนี้ก็พื้นที่ในบ้านผมก็โล่งโจ้งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายเล้าไก่นะ รอโรบินเปิดแม่งเปิดแล้วนี่หว่า มาอีกผมจะทำการย้ายเล้าไก่ก่อนนะ ก่อนที่จะสร้างไอ้ปล่องโง่ๆเก็บฟาง นี่ตรงนี้ก็วางได้นะเนี่ย นี่อยู่ข้างกับเล้าวัวขนาดใหญ่นะครับ เยี่ยมไปเลย พื้นที่โล่งๆตรงนั้นผมก็จะเอาไปปลูกผักให้หมดเลยนะ ว้าว ผมได้ไข่เป็ดแล้วว่ะโอ้นี่ไงเป็ดผมโตแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมทำช่องไว้สำหรับปลูกผักในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ บอกเลยว่าปลูกทีนี่ร่ำรวยเงินทองถ้าเกิดว่าปลูกหมดนะเออว่ะใช่ครับ แล้วก็ที่ผมวางเยอะๆอย่างนี้ผมจะ craft สิ่งที่เรียกว่า scarecrow ด้วยนะครับ หรือว่าหุ่นไล่กานั่นเอง ไม้50ถ่าน1ไฟเบอร์20เค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมของครบแล้วก็ craft มาสัก10ตัวเลยแล้วกัน นี่ผม craft แม่งเวอร์ๆทั้งนั้นเลยโอเคไว้มาแปะพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ผมไปนอนก่อน เฮ้ย Foraging อัปเกรดเป็นเลเวล 8 แล้วครับผม เป็นวันแรกของปีที่ขายได้ราคา 2,000 กว่านะครับ รายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ วันที่ 2 ฤดูใบไม้ร่วงปีที่ 1 ตอนนี้ผมกำลังกะที่วางหุ่นไล่กาอยู่นะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้มั้งหรือว่ามันเยอะเกินไปวะ <laughs> ดูดิผมวางไว้ทุกมุมเลย โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะ ไปซื้อสัตว์ก่อนดีกว่านะครับ หมูนะไอ้เหี้ยกูรอมากี่วันก็ไม่รู้ไอ้มานี่หายไปไหนอีกแล้ว มานี่หายอีกแล้ว อยู่ๆก็เข้า cutscene เฉยเลยนะครับ เหมือนว่าลุงลีวิสเขาจะทำป้ายบอร์ดประกาศนะครับ ว่าใครมีปัญหาอะไรก็ให้มาเขียนปัญหาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้เองนะฤดูนี้แคนเบอรี่ปลูกดีที่สุดนะครับ มันจะปลูกแล้วมันจะโตเรื่อยๆนะ ม่วงมาแล้วกันนะครับ คล้ายๆมะเขือเทศนะ แล้วก็ corn seed นี่ก็คือมันจะสามารถโตได้ทั้งฤดูนะครับ แต่มันต้องใช้เวลาเวลาโต 14 วันเร็ววะ โคตรนานเลยวะประมาณสัก 20 อันแล้วกันนะครับ ไอ้นี่ด้วยนะครับ pumpkin ขายได้แพงที่สุดในฤดูนี้นะ แล้วก็ ยำมาแล้วกันอันหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องใส่ใน bundle ด้วย ที่เหลือก็ลงไปกับแคนเบอรี่หมดเลยแล้วกันนะครับ อ้าวเรียบร้อย หมดตูดแล้วครับจังหวะนี้มาเราไปลงฟาร์มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำการพรวนดินแล้วก็ลงปุ๋ยก็ลงเมล็ดอะไรก็ผมก็จะตัดในฉับเดียวนะครับ แล้วก็จะเห็นทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลูกหมดแล้วนะครับ คือที่ผมซื้อมา100 กว่าอันนะมันน้อยไป ซึ่งกูก็เลยกูหมดตูดแล้ว ก็เลยช่างแม่งนะครับ ผมก็เอาเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายได้ในวันนี้ก็ 5,100 นะครับ ก็เยอะพอสมควรเลยนะ วันที่ 3 ฤดูใบไม้ผลิปีที่ 1 ผมว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะว่างแบบว่างมากๆเลยนะครับ ผมว่าผมไปตกปลาดีกว่านะครับ ผมมาตกปลาใน bundle ของฤดูใบไม้ผลิดีกว่านะครับ ว้าว ตอนนี้เราก็ได้ปลาที่ผมต้องการแล้วนะครับ ปลาที่อยู่ใน bundle นั่นเอง ผมว่าระหว่างที่ผมว่างๆนี้ ผมว่าผมเอาของไปบริจาค bundle ดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของเสร็จแล้วนะครับ ค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ ผมก็จะไปบริจาค bundle เลยแล้วกันนะ ของประมาณนี้ รายได้ในวันนี้นะครับก็คือ 3,900 ขี้นะรอประมาณวันที่ 10 กว่าๆนะผมจะมีตังค์ที่รวยมากสำหรับวันนี้ก็น่าจะถึงเวลาสมควรในการจบคลิปนี้กันแล้วนะครับผมถ้าใครไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมรอดู part หน้าเราจะเจออะไรบ๊ายบายเจอกัน คิว